อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวจอที่ผมเพิ่งสั่งซื้อมาจาก Shopee เมื่อวันที่ 99 นี่เองนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดลดก็ว่ากันไปเนาะจอที่ผมได้มาอยู่ข้างหลังนี้แล้วครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะก่อนแล้วก็มา test มาทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูกัน จอที่ผมได้มานี่ ผมได้มาจากร้านนี้นี่ได้จากร้านนี้ใส่โค้ดลดเหลือราคาเท่านี้เลย ก็คือจอ ASRock นั่นเองครับผมซึ่งเป็นจอรุ่น ASRock CL25FF ครับ จอตัวนี้จะเป็นจอ IPS เนาะแล้วก็เป็นจอเรียกว่าราคาถูกอะนะเป็นจอเริ่มต้น ตรงนี้รองรับ FreeSync 100 Hz ด้วยนะครับ แล้วก็ประกัน 3 ปี ซึ่งราคามันถูกมากนะครับ เพราะว่าราคาต้นจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ 2,700 นะ แล้วผมก็ใส่โค้ดลดเนี่ยเหลืออยู่ 2,155 บาทเท่านั้นเองราคามันถูกแล้วแถมมันยังเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ ASRock อีก มันก็เลยน่าสนใจ แล้ว panel เป็น IPS ด้วย ได้ 100 เฮิร์ตซ์อีกในไซส์ที่ 24-25 นิ้วผมว่าอาจจะเล็กไปสำหรับบางคน แต่ผมว่าในราคาเท่านี้ผมรับได้นะ จอ 24 นิ้วเนี่ยอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันห่อ bubble มาอย่างดีเลย แล้วก็มีเนี่ยใส่ทรงใส่ซีลอะไรมาอย่างดีด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง รูปร่างหน้าตากล่องของเขาครับ ก็แน่นอนนะ ตัวกล่องชัดเจนครับ ASRock CL25FF Monitor นะ Challenger นั่นเอง Full HD 100 Hz AMD FreeSync 1 millisec รองรับ HDMI 25 นิ้ว 16:9 Full HD ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแน่นอนเทออกมาปึ๊บ จะมีคู่มืออยู่ในถุงครับ แล้วก็มีตัวสาย HDMI to HDMI ครับ แล้วก็มีสาย power เห็นไหมไม่มีอะแดปเตอร์ด้วยนะ คืออะแดปเตอร์น่าจะอยู่ที่ตัวหลังจอเลยอ่ะ อันนี้คือคอขาตั้งเป็นพลาสติกนะพลาสติก แต่ว่าตรงเนี้ยตรงเดือยตรงเนี้ยเป็นโลหะ และนี่ก็คือฐานของจอครับ เป็นพลาสติก เป็นพลาสติกนะสวมเข้าไปกับตรงนี้ มันจะเป็นเดือยล็อกครับ สวมไปปุ๊บเรียบร้อยเห็นไหมมันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้ปึ๊บเอาตัวจอครับ มีซีลตัวสติกเกอร์แปะขอบจอมาให้ด้วยเดี๋ยวเราต้องเอาเดือยตรงนี้เสียบเข้าไปตรงนี้ แน่นซะเหลือเกินนะดันปุ๊บมันก็จะดังแกรกแบบนี้ ซึ่งตัวล็อกอยู่ตรงนี้เราสามารถกดปุ่มแล้วก็ดึงออกได้ ข้างใต้ครับจะมี power ครับ ซึ่งตัวสายเนี่ยเป็นสายเปล่าๆนะ มันไม่มี power ตัว adapter มาให้ แสดงว่าตัว power adapter ตัวแปลงไฟเนี่ยมันอยู่ในตัวนี้เลย นี่อยู่ในตัวเคส อยู่ในตัว body ของจอเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าข้อเสียคือมันทำให้จอด้านหลังมันดูหนา ข้อดีคือสายเนี่ยมันไม่ต้องมีตัว adapter หนักๆใหญ่ๆห้อยหรืออะไรที่ต้องไปหาที่วางที่เก็บอะไรเนี่ยคือมันก็จบที่ตัวมัน อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น port HDMI 1.4 แล้วก็มีพอร์ต VGA ซึ่งมีอยู่แค่นี้เลยนะครับ คือเป็นจอราคาประหยัดที่พอร์ตมีเท่านี้จริงๆ ไม่ได้มีให้อะไรมามากกว่านี้แล้วเนาะ ด้านหลังครับนะ ตรงนี้จะเป็นรูนะครับ เอาไว้ยึดกับตัว VESA Mount จะเป็น100คูณ100นะ ขาจับจอได้สบายๆ จะเป็นปุ่มจอยสติ๊กครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเราเสียบเนี่ย มันจะมี ไฟสีน้ำเงินขึ้นตรงนี้ด้วยเนาะด้านบนจะสกรีนโลโก้ว่า ASRock ครับนะเป็นตัวสกรีนเลยแล้วก็จะมีเหมือน texture อยู่ด้านบนตรงนี้นะซึ่งดูเผินๆตอนแรกเหมือนเป็นรูระบายอากาศเนาะเพราะมันมีตัวแปลงฟงแปลงไฟอะไรอยู่ในนี้เป็นหม้อแปลงอะไรเงี้ยพอเรามาดูกันใกล้ๆครับจะสังเกตว่ามันเป็นแค่ texture ธรรมดาไม่ได้มีรูระบายอากาศอะไรเลยนะจริงๆทำรูเป็นรูระบายอากาศหน่อยก็ดีเนาะเพื่อจะให้ความร้อนมันออกมาแต่เข้าใจแหละจอแบบนี้เฮิร์ตเท่านี้มันไม่ได้กินไฟมันไม่ได้ต้องใช้ความร้อนอะไรมากมายอยู่แล้วขาจอตัวนี้มันสามารถปรับได้เต็มที่แค่ก้ม กับเงยเท่านั้นนี่ เงยได้สุดเท่านี้นะครับแล้วก็ก้มลงมาได้สุด แค่นี้เลยอ่ะและนี่คือหน้าจอที่ต่อแล้วนะครับสีสันดีมากๆเลยต้องบอกแบบนี้นะสีสันเดิมๆนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้มันมีแสงเข้าจากหน้าต่างมันก็อาจจะเหลือบๆหน่อยเนาะใช้ได้นะโดยรวมก็ถือว่าผมเอามาต่อกับตัวโน้ตบุ๊กก็สามารถใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเราจะลองดูคลิปเปิดคลิปให้ดูกันนะว่ามันใช้งานเรื่องสีสันเนี่ยได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะลองดูกันไปครับ โอเคถ้าเรากดจอยสติ๊กตรงกลางไปหนึ่งทีเนี่ยมันจะเป็นการเรียกเมนูรวมทั้งหมดเลยนะครับอันเมนูแรกก็จะมี Picture เลื่อนขวาก็จะมี Standard Mode นะกดเข้าไปนะมี Standard ทีนี้ก็จะมีให้เลือกเป็น User Sport Racing เลื่อน Brightness ได้นะครับซ้ายขวาอะไรก็ว่ากันไปอยากได้ความสว่างมากน้อยแค่ไหนตรงเนี้ยสามารถที่จะเลือกได้ Contrast Black Boost Low Blue Light อย่างเงี้ยเราจะเปิดก็ได้นะครับนะ กดเข้าไปเปิดปุ๊บเนี่ยมันก็กี่เปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่ากันไปเนาะ DCR นี่ สามารถเปิดปิดได้ Color ก็สามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้เป็น warm เป็น normal เป็น cool user อย่างเงี้ยเราก็ตั้งค่า RGB ของเราได้ตามใจชอบของเราเลย Gaming ครับ สามารถที่จะปรับตัว Overdrive ได้นะเป็นแบบไหน Extreme Off Normal นะ FreeSync ก็เปิดอยู่แล้วนะครับ สามารถที่จะเปิดใช้งานได้ตรงนี้ Refresh Rate นำก็คือพอเราเปิดเนี่ย มันก็จะโชว์ตัวเลข Refresh Rate อยู่ที่บนหน้าจอนะ ปิดไป แล้วก็มีตัว Aim Point เลือกเป้าได้ มันก็จะมีเป้าขึ้นอยู่ตรงกลางหน้าจอเลยเลือกเป้าลักษณะแบบไหน มันจะมีให้เลือก 3 แบบนั่นเองนะ ก็จะปิดก็ได้ OSD ก็คือเป็นเหมือนกับตัวเมนูเนี่ยแหละเราเนี่ยจะเลือกเป็นภาษาอะไร ภาษาอังกฤษ หรือว่าตัว Time out ก็คือ อยากจะให้มันตั้งเวลากี่วินาทีถึงจะหายไปโดยอัตโนมัติ transparency ก็คือเป็นความจางของตัวเมนูนะกี่เปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่าไปแล้วก็ off ตัว system ก็สามารถดูได้ว่าตอนนี้มี HDMI นะ Auto Sync เปิดอยู่นะครับ Wide Mode Full นะ DDC and CI ก็เปิดอยู่นะครับ แล้วก็ Quick Start Mode เราเปิดก็ได้นะครับ Information ก็บอกโหมดจอเป็น HDMI นะ Full HD แล้วก็มีตัว Frequency เป็นยังไงบ้าง กี่เฮิร์ตซ์ว่าไป แล้วก็ตัวโหมดเนี่ยเป็นโหมด normal อยู่นะครับ หรือว่าจะรีเซ็ตค่าทั้งหมดก็ได้ ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรยาก ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลอง calibrate หน้าจอดู แล้วก็จะมาดูค่าต่างๆนานา เรื่องขอบเขตสี เรื่องความแม่นยำของสีของตัวจอตัวนี้ด้วย โดยผ่านตัว Spider X ตัวนี้ อันนี้คือสีที่ยังไม่ได้ calibrate ครับนะเดี๋ยวผมจะ switching ปุ๊บ อันนี้ calibrate แล้ว อันนี้ยังไม่ calibrate สังเกตดูอะไร มีความแตกต่างไหม นะครับ ตอนที่ยังไม่ calibrate รู้สึกว่าเฮ้ยสีมันจะแบบ ออกแบบ soft ๆเนาะจืดๆจางๆ ใช่ไหมแล้วก็ติดไปทางอมฟ้า พอเรา calibrate แล้วปุ๊บ contrast มาสีสันสดขึ้นนะ มีความแบบติดไปทางโทนส้มมากขึ้น แล้วก็กด next ไปเลยเนาะ แล้วก็นี่คือค่าต่างๆนานาที่ผมวัดได้ sRGB 100% ครับนะ แล้วก็ NTSC จะอยู่ที่ 75% ครับ Adobe RGB อยู่ที่ 78% P3 ครับ จะอยู่ที่ 81% ใน rate ราคานี้เนี่ย ถือว่าเป็นจอที่ดีมากเลย ถ้าพูดถึงราคาประมาณ 2,100 เนี่ย โอ้โห คุ้มมากเลยนะ ซื้อมาใช้ทำงานหรือว่าเอามาเล่นเกมนี่ก็คือแบบชิลๆเลย rate ราคานี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย ทดสอบการแต่งรูปดูครับนะครับ ความสว่างเอาให้เวอร์หน่อย แล้วก็เรื่องของสี ติดเหลืองหน่อยไหมอ่ะ ติดเหลืองหน่อยละกันนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ชมพูหูแดงเชียสีสันโหดมากนะเดี๋ยวผมจะลดสี white balance ลงปึ๊บ โทนมาประมาณนี้แล้วเรามาดู YY กัน เห็นไหม เห็นไหม อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ มันก็ทำได้นะ ทีนี้เราลองมาดูในเรื่องของในแง่ของการทำงานตัดต่อครับผมว่าจอตัวนี้ตอบสนองได้ไหม นะ พื้นที่ในการตัดต่อเนี่ยมองเห็นชัดมากน้อยแค่ไหน ส่วนตัวก็ใช้ได้นะ ไม่ได้แย่เลยครับ ไม่ได้แย่เลยนะ สีสันก็โอเคด้วยนะครับ สีค่อนข้าง contrast จัดเนาะ มีความจัดระดับหนึ่งเลยนะ ไม่เลวนะ ไม่เลวเลยครับสำหรับจอตัวนี้นะ ถือว่าใช้ในแง่ของการทำงานได้สบายๆครับ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันดูครับผมว่าเล่นเกมภาพสวยๆ อย่างเกม Need for Speed เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปแข่งวิบากกัน อ่ะ โอ้ภาพ smooth นะ นี่คือวิ่ง100 เฮิร์ตซ์เต็มๆนะครับผม ภาพสวยใช้ได้เลย นะ ไม่ธรรมดานะครับผม เป็นยังไง ภาพสวยใช้ได้เลยเนาะ ถือว่าเอามาเล่นเกมได้นะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันครับเนี่ยดูจากข้างบนเห็นไหม FPS ด้านบนซ้ายเนี่ย มันจะ fix ไว้ที่100นะครับเพราะว่ามัน AMD FreeSync มันก็จะ sync กับตัวหน้าจอเนาะตรงนี้ ลองดูนะ เอ๊ะ ก็ไม่แย่นะ ใช้ได้อยู่นะ โอ้ สีสันสดใสดีนะครับ โอเค สรุปนะครับผม ASRock ครับ Challenger CL25FF ซึ่งเป็นจอมอนิเตอร์ไซส์ประมาณ 24.5 นิ้วนะปัดกลมๆก็ประมาณ 25 นิ้ว แต่ว่าผมว่านะมันเป็นจอที่ราคาถูกแล้วก็คุ้มราคามากๆเลยจากที่ผมได้จัดมาแล้วใส่โค้ดลดเหลือประมาณ 2,100 เนี่ย คุ้มมากในราคาเท่านี้ คุณได้จอสีสันแบบนี้นะ แล้วก็สามารถทำงานได้สามารถเล่นเกมได้แต่ถามว่ามันตรงขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับใช้งานแก้ขัดได้แบบช่วงที่มันไม่มีจริงๆผมว่านะมันเหมาะกับในแง่ของคนที่อยากเล่นเกม แต่ว่าอยากได้จอที่งบประหยัดอยากจะซื้อให้ลูกใช้ซื้อใช้เองบ้างในงบที่ประหยัดมากๆเลยแถมเขาประกัน 3 ปีกับของทางค่ายนี้ด้วยนี่ ก็สบายใจหายห่วงได้เลยไม่เหมือนพวกจอบางแบรนด์ที่ต้องเคลมกับทางตัวแทนหรือเคลมกับทางจีนหรืออะไรก็ว่าไป อันนี้เราค่อนข้างที่จะไว้ใจได้ อันนี้ผมซื้อมาใช้เองก็เลยมาทำรีวิวให้ทุกท่านได้ดูเผื่อว่าใครที่กำลังมองหาจอในราคาที่แบบประหยัดมากๆเนี่ยแต่คุณภาพใช้ได้เนี่ยผมว่าตรงนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆก็ฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยผมทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปละกัน ส่วนใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามกันไว้ที่ใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ผมและจอตัว ASRock ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ